ป้ายยานะครับ ใครที่ใช้บัตรเครดิต ktc แล้วกำลังดูโปรนะครับ ผ่อน iPhone 16 นะครับ จัดไปครับ คลิปนี้ป้ายยานะครับ โอเคไปดูข้อมูลครับ
I was busy thinking.
สำหรับเพื่อนๆที่มีบัตร ktc อยู่ในมือแล้ว แล้วก็เล็ง iPhone 16 ไว้นะครับ แล้วก็กำลังหาอยู่ว่า เอ๊ะ มันมีโปรอะไรบ้างนะครับ จัดไปครับ คลิปนี้จัดให้สำหรับคนที่มีบัตรนะครับ หรือว่าเพื่อนๆที่ยังไม่ได้มีบัตร ktc แล้วอยากสมัคร ผมมีลิงก์ Affiliate นะครับ สมัครผ่านลิงก์ผมได้เลยนะครับ ผมก็จะได้อะไรใช่ไหม ผมได้ค่าน้ำค่าไฟจากยอดที่เพื่อนๆสมัครด้วยนะครับ บอกกันตรงๆแหละนะครับ อ่ะ โอเค มี สอง แบบนะครับ สำหรับโปรโมชั่นของเขาก็คือผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ นานสูงสุด สิบ เดือนนะครับ อันนี้เป็นบัตรของ ktc เองนะครับ ส่วนถ้าอยากได้ ยี่สิบสี่ เดือนก็จะเป็นบัตรกดเงินสดนะครับ พราวนะครับ มี สอง แบบนะ ทีนี้ก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นเครดิตเงินคืนนะครับ หรือว่าส่วนลดสูงสุด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับบัตรเครดิต ktc นะครับ เขาจะใช้ได้แบบเป็น สอง ต่อ เออ เหมือนลด ลดแล้วลดอีกลดต่อไปประมาณนั้นนะครับ ส่วนร้านที่ร่วมรายการนะ มีร้านดังๆเต็มไปหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Advice ทู ดี แท็ก ais Studio เซเว่น นะครับ เครือ Banana เจ ไอ บี ที จี แล้วก็อื่นๆครับ เต็มไปหมดเลยเพื่อนๆลองดูแล้วกันนะครับ มาดูเนื้อหาเขาหน่อยนะครับ นี่ iPhone 16 ช็อปก่อนคุ้มกว่า โปรของ ktc แล้วก็บัตรกดเงินสดพลาวนะครับ บัตรเครดิต ktc ครับ ผ่อนสูงสุดนะครับ สิบ เดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าเป็นพาวก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ ได้ ยี่สิบสี่ เดือนด้วยนะ เพื่อนๆต้องไปดูดอกจันเขาอีกทีนะครับ อ่า ว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แท้ๆหรือเปล่านะ อ่า ต้อง ต้องดูอีกทีนะเพื่อนๆนะ แล้วก็อัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เมื่อชำระผ่อนตามที่เรียกเก็บรายเดือนนะครับ ภายในวันครบกำหนดนะครับ ส่วนใหญ่ตัวพาวเนี่ย ถ้าจะไม่ให้เสียดอกเนาะ ก็ต้องจ่ายตามยอดที่เขาเรียกเก็บนะครับ ถ้าเพื่อนๆจ่ายไม่ครบ หรือว่าลืมจ่ายนะครับ มันก็จะทบไปเรื่อยๆนะครับ ยอดมันอาจจะสูงขึ้นนะครับ เออ เพื่อนๆต้องอย่าพลาดเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ต่อสองครับ รับเครดิตเงินคืน หรือว่าส่วนลดสูงสุด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อหนึ่งรับเครดิตเงินคืน หรือว่าส่วนลด ต่อสองแลกคะแนน ktc Forever สำหรับเครดิตเงินคืน หรือว่าส่วนลดเพิ่มนะครับ มีสองต่อไง แอบได้แบบเครดิตเงินคืน แล้วก็เอา point ไปแลกคะแนนนะครับ และนี่ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของร้านค้า อ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอ่านให้ฟัง เพื่อนๆก็ดูตามผม สมมติเพื่อนๆจะไปร้าน Advice เว้ย บัตรเครดิต ktc Visa นะครับ ต่อที่หนึ่งได้เงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น ktc ประเภทอื่นได้ สามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ก็จะแบ่งประมาณนี้ แล้วก็ต่อสองครับ ไอที่บอกว่าเอา point ไปแลกคะแนนนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้คะแนนเท่ายอด sales slip ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ตั้งแต่ สองพัน คะแนนนะครับ ถ้ามีคะแนนเยอะก็แลกได้เป็นส่วนลดนะครับ ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆ ส่วนร้านอื่นๆเพื่อนๆลองดูเลยนะครับ วิธีค้นหาเนาะเพื่อนๆก็พิมพ์เลยครับ เค ที ซี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วก็ไปที่หน้าโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นตรงนี้ครับ แล้วก็ไปที่สมาร์ทโฟนนะครับนี่โปรโมชั่นโทรศัพท์มือถือ แล้วก็มาสมาร์ทโฟน แล้วก็ iPhone 16 นะครับ ก็จะเจอหน้านี้นะครับ ก็จัดไปนะครับ เพื่อนๆที่มีบัตรจัดได้ หรือว่ายังไม่มีบัตรสมัครลิงก์ผมได้ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับ ที่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ เนี่ยเลื่อนลงมาเนาะ ถ้าเป็นหมวดสีแดงๆครับ ถ้าเป็นหมวดสมัครบัตรเครดิตตรงนี้นะครับ ก็จะมีกรุงศรีนะครับนี่แปะไว้ให้ครับ ktc ครับ แปะไว้ให้นะครับ มีใบอื่นๆด้วยนะ นอกจาก ktc มีกรุงศรี มี ที ที บี มี ยู โอ บี แล้วก็อื่นๆนะครับเนี่ยกดได้ หรือว่าถ้าจะไปร้านค้านะครับ ร้านค้าจะอยู่ที่หมวดสีน้ำเงินครับ Add White Banana เนี่ยผมก็แปะไว้ให้เหมือนกันนะครับ ก็สามารถซื้อผ่านร้านออนไลน์ได้เลยนะครับ เขาก็มีส่วนส่วนลดแล้วก็สามารถจ่ายผ่านบัตรเครดิตได้นะครับ มันลิงก์กัน แล้วก็การใช้บัตรเครดิตก็ใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ จ่ายเท่าที่ไหวนะครับ ไม่งั้นยอดนะครับ ดอกเบี้ยมันจะเพิ่มนะครับ มันอาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีนะครับ ต้องมีสติในการใช้แล้วก็ซื้อของเท่าที่จำเป็นนะครับอ่ะประมาณนี้ครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วย แล้วก็ลิงก์อื่นๆเพื่อนๆสามารถกดสั่งซื้อสินค้าได้นะ ผมแปะไว้เต็มเลยนะครับ โอเค สวัสดีครับ